ไม่เอาค่าเช่า ไม่เอาค่าเช่า
โอ้โหพี่น้องดู ชอบตัวนี้
เนี่ย
ดูแข้งขา ดูเล็บ
กระปุกก็เปิดมันแค่กันด้วยนะหางแต่หางก็ยังยาวหางงาม หางมันนะ มีแต่ใครเห็นโอ้โหแกเลี้ยงวัวใหญ่จังแล้ว
เจ้าของยิ้มใหญ่เลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นี่มีคนมาเยี่ยม
เมื่อเช้านี้โอ้โหหัวแกเหมือนช้างเลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ไอ้นวลก็ชักเริ่มหน้าตาใสหน่อยละ
หนาหน่อยครับผม
ลูกก็ลำบากขายเลยพ่อลำบากขายเลย พ่อนั้นพ่อไม่ขายแล้วพ่อรอราคาได้สักหน่อยกัน ยังพ่อ ขายแล้วพ่อก็ไม่ทำอะไรทำอยู่เฉยๆ